ตำนานนาง12ฉบับดั้งเดิมโดยละเอียด ตำนานนาง12เป็นหนึ่งในนิทานพื้นบ้านไทยที่เล่าขานสืบต่อกันมาอย่างยาวนานในภาคอีสานและประเทศเพื่อนบ้าน เช่นลาวและกัมพูชา เรื่องราวนี้มีจุดเน้นที่ความรักและความเสียสละระหว่างพี่น้องหญิงทั้ง 12 คน และเป็นตำนานที่สะท้อนถึงคุณค่าความเมตตา ความอดทน และผลของการกระทำ ในอดีตกาล มีครอบครัวชาวบ้านที่ยากจนในหมู่บ้านเล็กๆ พ่อแม่มีลูกสาวถึง 12 คน ได้แก่ นางพินทุ พี่สาวคนโต และน้องสาวอีก 11 คน ในตำนานนาง 12 ลูกสาวทั้ง 12 คนของครอบครัวมักจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปในบางเวอร์ชั่นของเรื่อง แต่ในรูปแบบที่แพร่หลายในประเทศไทย ชื่อของนางทั้ง 12 คนที่ได้รับการเล่าขานกันมากที่สุดได้แก่ 1. นางพินทุ พี่สาวคนโต 2. นางเกษรา 3. นางโสภา 4. นางมนทา 5. นางปทุมมา 6. นางศรีจันทร์ 7. นางสุดา 8. นางปัทมา 9. นางบุญเหลือ 10. นางบุญช่วย 11. นางบุญมา 12. นางบุญศรี น้องสาวคนเล็ก ลักษณะเด่นของแต่ละคน 1. นางพินทุ มีความเฉลียวฉลาดและมีความเป็นผู้นำ 2. นางเกษรา มีความงดงามและใจเย็น 3. นางโสภา มีความสดใสร่าเริง 4. นางมนทา มีความอดทนและละเอียดอ่อน 5. นางปทุมมา มีความเมตตา 6. นางศรีจันทร์ มีความรอบคอบ 7. นางสุดา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น 8. นางปัทมา มีความกล้าหาญ 9. นางบุญเหลือ มีความเมตตากรุณา 10. นางบุญช่วย มีความเสียสละ 11. นางบุญมา มีความซื่อสัตย์ 12. นางบุญศรี มีความน่ารักอ่อนโยน ชื่อต่างๆในตำนานนี้สะท้อนถึงคุณธรรมและลักษณะนิสัยที่งดงามของหญิงสาวในวัฒนธรรมไทย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความดี ความเสียสละ และความอดทน ครอบครัวนี้เผชิญกับความทุกข์ยากจากความยากจนและความอดอยาก ทำให้พ่อแม่ตัดสินใจนำลูกสาวทั้ง 12 คนไปปล่อยไว้ในป่า หวังว่าพวกเธอจะสามารถเอาตัวรอดหรือมีผู้ใจบุญมาพบและช่วยเหลือ เมื่อนาง12ถูกทิ้งไว้ในป่า พี่สาวคนโตคือนางพินทุ ได้นำพาน้องๆเดินทางจนพบถ้ำที่ดูเหมือนจะปลอดภัย แต่ในถ้ำนั้นกลับมียักษ์อาศัยอยู่ ยักษ์เห็นนาง12มีรูปร่างหน้าตางดงาม จึงจับตัวพวกเธอไว้ในถ้ำและบังคับให้เป็นคนรับใช้ ชีวิตในถ้ำยักษ์ นาง12ต้องทนทุกข์กับการถูกยักษ์ใช้งานและเฝ้าดูแลถ้ำ แม้ว่ายักษ์จะมีอำนาจและโหดร้าย แต่พวกเธอยังคงสามัคคีและให้กำลังใจกัน ยักษ์มีแผนจะกินพวกเธอทีละคน แต่พี่สาวคนโตอย่าง นางพินทุ ใช้ไหวพริบเจรจาให้ยักษ์เลื่อนเวลาออกไป การควักดวงตาของนาง12ในบางเวอร์ชั่นของตำนาน ยักษ์เกิดความไม่พอใจที่พวกเธอพยายามหลบหนีหรือทำงานไม่ถูกใจ จึงลงโทษอย่างโหดร้าย ด้วยการควักดวงตาของนาง12ทั้งหมด หลังจากถูกควักดวงตา พวกเธอต้องอยู่ในสภาพที่มองไม่เห็นและลำบากยิ่งขึ้น พี่น้องยังคงช่วยเหลือกัน แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย การหลบหนีและความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันหนึ่ง พี่น้องทั้ง12คนวางแผนหลบหนีออกจากถ้ำขณะที่ยักษ์เผลอหลับ อีกความช่วยเหลือจากเทวดาพญานาค ในบางเวอร์ชั่น มีการกล่าวว่าเทวดาหรือ พญานาค ผู้เห็นความทุกข์ยากของพวกเธอ ได้ช่วยชี้ทางหนี หรือประทานน้ำวิเศษเพื่อรักษาดวงตา ในระหว่างการหลบหนี พวกเธอได้พบกับเจ้าชายแห่งอาณาจักรหนึ่ง ที่ออกเดินทางล่าสัตว์ เจ้าชายสงสารพวกเธอและประทับใจในความงาม จึงพาพวกเธอกลับไปยังพระราชวัง เจ้าชายแต่งงานกับนางพินทุ พี่สาวคนโต และจัดให้น้องๆอยู่ในวังหรือแต่งงานกับขุนนาง หลังจากนาง12ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ยักษ์ผู้โกรธแค้นออกตามหาพวกเธอจนพบ และพยายามทำลายชีวิตใหม่ของพวกเธอ ยักษ์พยายามโจมตีเมืองของเจ้าชาย แต่ถูกเจ้าชายและทหารช่วยกันปราบ ยักษ์ถูกกำจัดในที่สุด ทำให้นาง12ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข บทสรุป นาง12ได้ชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบในพระราชวัง ความสามัคคีและความอดทนของพวกเธอทำให้พวกเธอสามารถเอาชนะความทุกข์ยากและเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตนเองได้